สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในหน่วยที่ 3 นะคะ ตอนนี้อยู่ในหน้าที่ 26 นะคะ เรื่องที่ 3.2.2 การวิเคราะห์รายการค้า ตามหลักบัญชีคู่การบันทึกรายการบัญชีจะต้องบันทึกทั้งทางด้านเดบิตและด้านเครดิต ดังนั้นก่อนที่จะบันทึกรายการลงในสมุดรายวัน ต้องวิเคราะห์รายการนั้นว่าเป็นประเภทใดจะบันทึกอะไรบ้าง และเป็นจำนวนเงินเท่าใด ลำดับขั้นในการวิเคราะห์การค้ามีดังนี้ 1. พิจารณาว่ารายการค้าที่เกิดขึ้นนั้นเป็นรายการประเภทใด 2. เมื่อทราบบัญชีที่เกี่ยวข้องกับรายการนั้น แล้วก็พิจารณาว่าจะบันทึกบัญชีเหล่านั้นทางด้านเดบิตหรือเครดิต 3. พิจารณาว่าจะบันทึกเดบิตหรือเครดิตบัญชีที่เกี่ยวข้องด้วยจำนวนเงินเท่าใด ตัวอย่างการวิเคราะห์รายการค้าต่อไปนี้เป็นตัวอย่างของกิจการเจ้าของคนเดียว ซึ่งเป็นพื้นฐานเช่นเดียวกับกิจการลักษณะอื่นดังนี้ ตัวอย่าง 3.1 เมื่อวันที่ 1 มกราคม 25x1 นายสอนซึ่งเป็นเจ้าของร้านสามสอนบริการนำเงินสดมาลงทุนประกอบกิจการ 76,000 บาท การวิเคราะห์รายการค้ามีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 รายการค้านี้เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์และส่วนของเจ้าของ จะบันทึกบัญชีเงินสดและบัญชีทุน ขั้นที่ 2 เงินสดของกิจการเพิ่มขึ้นจึงเดบิตเป็นเงินสด ในขณะเดียวกันทุนของกิจการก็เพิ่มขึ้น จึงขึ้นเครดิตบัญชีทุน 3. บันทึกรายการเดบิตบัญชีเงินสดจำนวน 76,000 บาท และเครดิตบัญชีทุนด้วยจำนวนเงินเดียวกัน ซึ่งเป็นไปตามการบันทึกบัญชีดังนี้ ด้านเดบิตเงินสดทางฝั่งซ้าย 76,000 บาท ด้านเครดิตทุนนายสอนทางฝั่งขวา 76,000 บาท ตัวอย่างที่ 3.2 เมื่อวันที่ 2 มกราคม 25x1 นายสอนนำเครื่องมือในการซ่อมรถราคา 24,000 บาท มาลงทุนในกิจการ การวิเคราะห์รายการค้าดังนี้ ขั้นที่ 1 รายการค้านี้เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์และส่วนของเจ้าของ จะบันทึกบัญชีเครื่องมือในการซ่อมรถและบัญชีทุน ขั้นที่ 2 เครื่องมือในการซ่อมรถของกิจการเพิ่มขึ้น จึงเดบิตบัญชีเครื่องมือในการซ่อมรถ ในขณะเดียวกันทุนของกิจการก็เพิ่มขึ้นด้วย จึงเครดิตบัญชีทุน ขั้นที่ 3 บันทึกรายการเดบิตบัญชีเครื่องมือในการซ่อมรถ 24,000 บาท และเครดิตบัญชีทุน 24,000 บาท ซึ่งเป็นไปตามการบันทึกบัญชีดังนี้ เดบิตเครื่องมือในการซ่อมรถทางฝั่งซ้าย 24,000 บาท เครดิตทุนนายสอนทางฝั่งขวา 24,000 บาท ตัวอย่างที่ 3.3 เมื่อวันที่ 3 มกราคม 25x1 ร้านสามสอนบริการซื้อเครื่องใช้สำนักงานราคา 2,400 บาทเป็นเงินเชื่อ การวิเคราะห์รายการค้ามีขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 รายการค้านี้เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์และหนี้สินของกิจการ จะบันทึกบัญชีเครื่องใช้สำนักงานและบัญชีเจ้าหนี้ ขั้นที่ 2 เครื่องใช้สำนักงานของกิจการเพิ่มขึ้น จึงเดบิตบัญชีเครื่องใช้สำนักงาน และหนี้สินก็เพิ่มขึ้น จึงเครดิตบัญชีเจ้าหนี้ ขั้นที่ 3 บันทึกรายการเดบิตเครื่องใช้สำนักงาน 2,400 บาท และเครดิตบัญชีเจ้าหนี้ 2,400 บาท ซึ่งเป็นไปตามการบันทึกบัญชีดังนี้ เดบิตเครื่องใช้สำนักงานทางด้านซ้าย 2,400 บาท เครดิตเจ้าหนี้ทางด้านขวา 2,400 บาท เรื่องที่ 3.2.3 การบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไป จากตัวอย่างการวิเคราะห์รายการค้าสามสอนบริการ จะนำมาแสดงเป็นตัวอย่างการบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปดังนี้ 1 ในช่องวันเดือนปี เขียนพ.ศ.ไว้ตอนบนสุดของช่อง และจะเขียนในตำแหน่งนี้ของทุกๆหน้าในสมุดรายวันทั่วไป บรรทัดต่อไปในช่องนี้ให้เขียนชื่อเดือน และวันที่ที่เกิดรายการ สำหรับรายการต่อไปถ้าเกิดขึ้นในปีและเดือนเดียวกันนี้ ก็ไม่ต้องเขียนซ้ำอีก ให้เขียนแต่วันที่เท่านั้น 2. ในช่องรายการ เขียนชื่อบัญชีที่จะเดบิตไว้บรรทัดเดียวกับวันที่ โดยเขียนให้ชิดเส้นช่องวันเดือนปี และเขียนจำนวนเงินไว้บรรทัดเดียวกันในช่องเดบิต ถ้ามีรายการที่จะต้องเดบิตอีก ก็เขียนลักษณะเดียวกันในบรรทัดต่อมา 3. ในช่องรายการ เมื่อเขียนชื่อบัญชีที่จะเดบิตแล้ว ให้เขียนชื่อบัญชีที่จะเครดิตในบรรทัดต่อมา โดยเขียนย่อหน้าห่างจากเส้นช่องวันเดือนปีประมาณครึ่งนิ้ว แล้วเขียนจำนวนเงินไว้บรรทัดเดียวกันในช่องเครดิต ถ้ามีรายการที่จะต้องเครดิตอีก ก็เขียนลักษณะเดียวกันในบรรทัดต่อมา 4. ในช่องรายการ เขียนคำอธิบายรายการอย่างย่อๆ ถึงสาเหตุของรายการนั้นๆ ในบรรทัดต่อจากรายการเครดิตบัญชี โดยเขียนชิดเส้นช่องวันเดือนปี 5. เมื่อบันทึกรายการ 11 เสร็จแล้ว ให้ขีดเส้นคั่นรายการในบรรทัดต่อมา หรือก่อนที่จะบันทึกรายการต่อไป ให้เว้นว่างไว้1บรรทัด เพื่อไม่ให้ปะปนกับรายการอื่น และเป็นการแสดงว่าได้บันทึกรายการนั้นๆเสร็จแล้ว ตัวอย่างที่ 3.4 ร้านสามสอนบริการเป็นกิจการให้บริการซ่อมรถ เริ่มดำเนินการเมื่อวันที่ 1 มกราคม 25x1 สมมติว่ากิจการปิดบัญชีวันที่ 31 มกราคม 25x1 รายการค้าที่เกิดขึ้นตลอดเดือนมกราคม 25x1 มีดังนี้ 25x1 มกราคม 1. นายสอนนำเงินสดมาลงทุน 76,000 บาท 2. นายสอนนำเครื่องมือในการซ่อมรถราคา 24,000 บาท มาลงทุนในกิจการ 3. ซื้อเครื่องใช้สำนักงานเป็นเงินเชื่อราคา 2,400 บาท 7. จ่ายชำระหนี้การซื้อเครื่องใช้สำนักงานเมื่อวันที่ 3 มกราคม 1,500 บาท เป็นเงินสด 13. ได้รับเงินจากการให้บริการซ่อมรถจากลูกค้ารายหนึ่งจำนวน 7,000 บาท 19. ออกใบแจ้งหนี้ค่าบริการซ่อมรถให้ลูกค้ารายหนึ่งจำนวน 3,000 บาท 20. รับชำระหนี้จากลูกค้ารายที่แจ้งออกใบแจ้งหนี้เมื่อวันที่ 19 มกราคมบางส่วน คือ 2,000 บาท 24. นายสอนเบิกเงินสดไปใช้ส่วนตัว 10,000 บาท 29. จ่ายเงินเดือนและค่าแรงเป็นเงินสด 7,000 บาท 30. จ่ายค่าเช่าเป็นเงินสด 5,000 บาท 31. จ่ายค่าน้ำค่าไฟฟ้าเป็นเงินสด 1,500 บาท ตอนที่ 3.3 การผ่านบัญชีและการจัดทำงบทดลอง เรื่องที่ 3.3.1 การผ่านบัญชี เนื่องจากสมุดรายวันเป็นเพียงสมุดบันทึกรายการขั้นต้นเท่านั้น ดังนั้นหลังจากบันทึกรายการในสมุดรายวันแล้ว ขั้นต่อไปจะนำรายการเหล่านี้มาบันทึกในบัญชีแยกประเภท ตามที่ได้ระบุในสมุดรายวัน วิธีการนี้เรียกว่าการผ่านบัญชี ขั้นตอนการผ่านรายการจากสมุดรายวันทั่วไป ยังบัญชีแยกประเภทที่เกี่ยวข้องมีดังนี้ 1. เปิดบัญชีแยกประเภทตามที่ปรากฏในบัญชีสมุดรายวันทั่วไป 2. เมื่อเปิดบัญชีแยกประเภทแล้ว ต่อไปจะเป็นการผ่านบัญชีทางด้านเดบิตของสมุดรายวันทั่วไป โดยจะเขียนวันที่ที่เกิดรายการในช่องวันเดือนปีของบัญชีที่จะเดบิต 3. ในช่องรายการให้เขียนชื่อบัญชีที่บันทึกรายการเดียวกันนี้ แต่เป็นชื่อบัญชีที่อยู่ทางด้านตรงข้าม 4. ในช่องเดบิตให้เขียนจำนวนเงินตามที่แสดงไว้ในสมุดรายวันทั่วไป 5. เมื่อผ่านบัญชีจากสมุดรายวันทั่วไป มายังบัญชีแยกประเภทแล้ว เพื่อประโยชน์ในการติดตามรายการ และสะดวกในการค้นหาที่ผิดพลาดของการบันทึกบัญชีในสมุดรายวันทั่วไป และบัญชีแยกประเภท จึงจำเป็นต้องมีการอ้างอิงซึ่งกันและกัน ดังนี้ 5.1 ในบัญชีแยกประเภททั่วไป ช่องหน้าบัญชีจะเขียนตัวอักษรย่อว่า รว ซึ่งเป็นเลขหน้าของสมุดรายวันทั่วไป 5.2 ในสมุดรายวันทั่วไป ช่องเลขที่บัญชีจะเขียนที่บัญชีนั้นเพื่อให้ทราบว่ารายการนั้นได้ผ่านรายการไปยังบัญชีแยกประเภทเรียบร้อยแล้ว 6. เมื่อผ่านบัญชีทางด้านเดบิตแล้ว จึงผ่านบัญชีทางด้านเครดิต โดยวิธีการเดียวกันดังนี้ ต่อไปนี้เป็นการแสดงรายการผ่านบัญชีจากสมุดรายวันทั่วไปไปยังบัญชีแยกประเภทที่เกี่ยวข้องของร้านสามสอนบริการ ถ้าใครได้เรียนมาบ้างแล้วนะคะ ก็ น่าจะเข้าใจในอันนี้เป็นภาพในหน้า 38 นะคะ ขออนุญาตไม่ลงเนาะ ก็หลังจากที่เขาเขียนบันทึกสมุดรายวันทั่วไปแล้วเนี่ย เราก็จะทำการ Copy ออกมาเป็นประเภทต่างๆนะคะ ได้แก่ประเภทเงินสดว่ามีอะไรบ้าง ประเภทลูกหนี้ เครื่องมือในการซ่อมรถนะคะ ค่าใช้จ่ายต่างๆในแต่ละประเภท ก็แยกออกมาเป็นหน้าต่างๆนะคะ ต่อไปค่ะเรื่องที่ 3.3.2 การจัดทำงบทดลอง ความหมายของงบทดลอง งบทดลองคืองบที่แสดงยอดเงินคงเหลือของบัญชีแยกประเภททุกบัญชีในวันใดวันหนึ่ง โดยแสดงยอดคงเหลือเดบิตไว้ด้านหนึ่ง และยอดคงเหลือเครดิตไว้อีกด้านหนึ่ง แล้วนำมาเปรียบเทียบว่ายอดรวมด้านเดบิตเท่ากับยอดรวมด้านเครดิตหรือไม่ ถ้ายอดรวม2ด้านเท่ากันเรียกว่างบทดลองลงตัว แต่ถ้ายอดรวม2ด้านไม่เท่ากันเรียกว่า งบทดลองไม่ลงตัว อย่างไรก็ตามงบทดลองไม่ใช่งบการเงิน แต่เป็นเพียงการพิสูจน์ความถูกต้องของการบันทึกรายการว่าเป็นไปตามหลักบัญชีคู่หรือไม่เท่านั้น วัตถุประสงค์ของงบทดลอง 1. เพื่อพิสูจน์ความถูกต้องของยอดคงเหลือของบัญชีแยกประเภทต่างๆ 2. เพื่อสรุปยอดคงเหลือของบัญชีแยกประเภททั้งหมดไว้ในที่เดียวกัน โดยเรียงลำดับจากสินทรัพย์ หนี้สินส่วนของเจ้าของ รายได้ และค่าใช้จ่าย 3. เพื่อนำตัวเลขจากงบทดลองไปจัดทำงบการเงินได้สะดวกรวดเร็วและง่ายกว่าที่จะทำงบการเงินด้วยการหายอดคงเหลือจากบัญชีแยกประเภทต่างๆโดยตรง รูปแบบของงบทดลองนะคะ หัวข้อเรื่องด้านบนเนี่ยก็จะมีชื่อกิจการ แล้วก็มีคำว่างบทดลองประจำวันที่นะคะ แล้วก็มีตารางนะคะ ที่จะเป็นชื่อบัญชีเลขที่บัญชี ด้านเดบิต ด้านเครดิตนะคะ โดยจะต้องบอกด้วยว่าหน่วยเป็นบาท แล้วก็ผลรวมนะคะ ขั้นตอนของการจัดทำงบทดลอง ขั้นที่ 1 เขียนแบบฟอร์มงบทดลองขึ้น โดยเขียนชื่อกิจการและวันที่ที่ทำงบทดลองนั้นลงบนหัวของงบทดลอง ขั้นที่ 2 หายอดคงเหลือของบัญชีแยกประเภทแต่ละบัญชี ด้วยการรวมจำนวนเงินด้านเดบิตและเครดิต ด้านเครดิตของแต่ละบัญชีที่มีอยู่ในเวลานั้น แล้วเขียนยอดรวมของจำนวนเงินแต่ละด้านด้วยตัวดินสอ โดยเขียนไว้ข้างใต้ของจำนวนเงินสุดท้าย แต่เหนือเส้นบรรทัดที่ถัดไป นำยอดรวมของจำนวนเงินข้างน้อยหักออกจากข้างมาก เขียนผลลัพธ์ด้วยดินสอไว้ในช่องรายการด้านที่มาก ขั้นที่ 3 ในช่องชื่อบัญชี ให้เขียนชื่อบัญชีแยกประเภททุกบัญชีที่มีอยู่ในงวดบัญชีนั้น ขั้นที่ 4 ในช่องเลขที่บัญชี ให้เขียนเลขที่บัญชีของบัญชีแยกประเภทแต่ละบัญชีที่เขียนชื่อบัญชีไว้แล้ว ขั้นที่ 5 ในช่องเดบิตและเครดิต ให้เขียนจำนวนเงินที่เป็นยอดคงเหลือเดบิต หรือยอดคงเหลือเครดิตของบัญชีแต่ละประเภทนั้นตามลำดับ ขั้นที่ 6 เมื่อลงรายการครบทุกบัญชี จึงรวมจำนวนเงินในช่องเดบิตและเครดิต ยอดรวมทั้งสองช่องจะต้องเท่ากัน จึงจะแสดงว่างบทดลองลงตัว ตามปกติงบทดลองจะต้องลงตัว ถ้างบทดลองไม่ลงตัวแสดงว่ามีการบันทึกรายการผิดพลาด แต่การที่งบทดลองลงตัวนั้นมิได้แสดงว่ากิจการบันทึกบัญชีถูกต้องทุกประการ ทั้งนี้เพราะว่าอาจมีเหตุการณ์ต่อไปนี้เกิดขึ้น ซึ่งงบทดลองยังลงตัวคือ 1. การละเลยไม่บันทึกรายการบางรายการที่เกิดขึ้น เช่นได้รับเงินค่าขายสินค้า 1,000 บาท แต่ผู้ทำบัญชีมีเจตนาไม่บันทึกบัญชี หรือลืมบันทึกบัญชี เป็นต้น 2. การบันทึกบัญชีผิด คือ มีการบันทึกบัญชีทุกรายการแต่บางรายการบันทึกผิดบัญชี และบังเอิญเป็นบัญชีประเภทเดียวกัน เช่น เดบิตบัญชีเครื่องจักรแทนที่จะเดบิตบัญชีอาคาร เป็นต้น 3. การบันทึกรายการผิดที่ชดเชยกันเอง เช่น มีการขายสินค้าเป็นเงินสด 300 บาท และได้รับดอกเบี้ยเป็นเงินสด 120 บาท ถ้าผู้ทำบัญชีบันทึกรายการดังนี้ กไก่ เดบิตเงินสด 300 เครดิตขาย 320 ขไข่ เดบิตเงินสด 120 เครดิตดอกเบี้ยรับ 100 การบันทึกรายการในข้อกไก่ บันทึกบัญชีด้านเครดิตสูงไป 20 บาท และข้อขไข่ บันทึกบัญชีด้านเครดิตต่ำไป 20 บาท ความผิดพลาดของทั้งสองรายการนี้ชดเชยกัน ดังนั้นยอดรวมของเดบิตและเครดิตในงบทดลองก็ยังเท่ากัน วิธีปฏิบัติเมื่องบทดลองไม่ลงตัว การที่งบทดลองไม่ลงตัวอาจเกิดจากสาเหตุดังนี้ 1. บันทึกรายการในสมุดรายวัน ด้านเดบิตและเครดิตด้วยจำนวนเงินไม่เท่ากัน 2. หายอดคงเหลือของบัญชีผิด 3. เก็บยอดคงเหลือจากบัญชีแยกประเภท มาลงในงบทดลองผิดข้าง หรือใส่จำนวนเงินผิด 4. รวมตัวเลขในงบทดลองผิด จากสาเหตุดังกล่าวข้างต้น วิธีปฏิบัติเมื่องบทดลองไม่ลงตัว ควรทำเป็นลำดับขั้นดังนี้ ขั้นที่ 1 ตรวจสอบที่ผิดในงบทดลอง กไก่ ตรวจสอบการบวกเลขเพื่อหายอดรวมในช่องเดบิตและเครดิต ขไข่ ตรวจสอบการนำยอดเงินคงเหลือจากทุกบัญชีที่นำมาลงในงบทดลอง ว่าจำนวนเงินถูกต้องและถูกข้างทั้งเดบิตและเครดิต ขั้นที่ 2 ตรวจสอบที่ผิดในบัญชีแยกประเภท กไก่ ตรวจสอบการหายอดคงเหลือของทุกๆบัญชี ขไข่ ตรวจสอบการผ่านรายการบัญชีจากสมุดรายวันไปบัญชีแยกประเภทว่าถูกต้องทั้งชื่อบัญชีและจำนวนเงิน ขั้นที่ 3 ตรวจสอบที่ผิดในสมุดรายวัน ตรวจสอบการนำรายการจากเอกสารทางบัญชี มาบันทึกในสมุดรายวันว่าบันทึกรายการและจำนวนเงินถูกต้อง จากที่กล่าวมาแล้ว แม้ว่างบทดลองไม่สามารถพิสูจน์ว่ากิจการบันทึกบัญชีถูกต้องทุกประการ แต่ถึงอย่างไรการทำงบทดลองก็ยังมีประโยชน์ คือช่วยตรวจสอบได้ว่ารายการค้าต่างๆที่เกิดขึ้น ถ้าได้นำมาบันทึกบัญชีแล้วมีการบันทึกด้านเดบิตและเครดิตในจำนวนเงินที่เท่ากันทุกครั้ง และการทำงบทดลองยังเป็นการสรุปยอดคงเหลือของบัญชีแยกประเภท ที่ได้มีการบันทึกบัญชีไว้ในที่เดียว ก่อให้เกิดความสะดวกและรวดเร็วในการเก็บตัวเลขต่างๆ มาทำงบการเงินต่อไป หน่วยที่ 3 ก็จบแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหน่วยที่ 4 นะคะ